เป็นหอที่แบบสวยงามมากนะคะ แล้วก็สมราคาจริงๆเลยนะจ๊ะ
ดูสิมุมแบบสวยมาก เห็นแบบไปหมดเลยดู พี่นุ่นออกมาได้หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrosJiChannel เย้วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหอพักให้กับทุกคนนะคะที่สนใจนะคะ ที่นี่นะคะเราก็อยู่ที่ไหนเอ่ยพี่ไปเตย
My Place ค่ะทุกคน
เย้ My Place นะคะก็จะเป็นหอพักหญิงเนาะใครที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูก็อุ้ยขอโทษด้วยนะคะไว้เดี๋ยวเราจะรีวิวใหม่ให้นะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวหอ My Place นะคะทุกคนเป็นหอที่แบบสวยงามมากนะคะแล้วก็สมราคาจริงๆเลยนะจ๊ะเรามาดูห้องแรกกันเลยนะคะที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นห้องเดี่ยวนะคะที่แบบว่ามีเตียงเดี่ยวเนาะเรามาดูที่เตียงเลยนะคะมาเลยนี่สวยไหมคะทุกคนเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะตามที่เห็นเลยนะคะอืมแล้วก็นี่เห็นไหมทุกคนเป็นผนังที่สวยมากก็จะไปเลือกได้เลยนะว่าตัวเองชอบลายไหนนะคะเริ่มต้นนะคะที่ สี่พันสามร้อย บาทนะคะทุกห้องเลยนะคะเป็นห้องแอร์หมดเลยนะคะไม่มีห้องธรรมดาเนาะเขาจัดให้แบบครบวงจรมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะเอาล่ะค่ะเรามาดูมุมเครื่องโต๊ะอะไรต่างๆอะไรเครื่องโต๊ะ <laughs> มุมโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนมาดูกันตรงนี้เลยเห็นไหมมันจะมีแบบสองฝั่งอะฮะเก้าอี้เขาก็แบบอย่างดีอะค่ะทุกคน
อันนี้เปิดได้ปะ
มีลิ้นชักปะมีนี่ไงอ่าลิ้นชักเขาก็มีให้นะคะแล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่อะไรคะ
น่าจะเป็นวางหนังสืออะไรวาง
อ๋อวางหนังสือชั้นวางหนังสือนั่นเองนะคะทุกคนก็เนี่ยโต๊ะโต๊ะตรงกลางนะคะทุกคนมีให้ด้วยแบบใครหนังสือเยอะอะไรอย่างนี้ prop เยอะก็ต้องแบบต้องต้องใช้อะค่ะทุกคน
โต๊ะสวยมากทุกคน
อีกโต๊ะหนึ่งนะคะนี่
อันนี้เหมือนกันเนาะเหมือนกับโต๊ะทางด้านนู้น
แล้วเขาก็แบบมีทีวีให้ทุกห้องเลยนะคะนี่ทีวีให้เลยแล้วก็มีปลั๊กไฟเยอะมากเลยค่ะทุกคนสามตาเลยทุกคนเห็นไหมคะก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะทุกห้องเลยนะคะก็คุ้มราคามากๆเลยนะคะทุกคนก็กี่คิวนี่ ขนาด ห้าจุดห้า คิวเลยนะคะ ห้าจุดห้า หรือ ห้าจุดสาม
ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า
ห้าจุดห้า นะคะทุกคน ปังมาก แล้วก็มาดูมุมไหนดีคะพี่เตย
ข้างนอกไหมข้างนอกดีกว่า
อ่ะไปดูระเบียงนะคะ ให้พี่เตย
ตามมาค่ะทุกคน หูย สูงมากทุกคนก้าวออกมาดูสิมุมแบบสวยมาก เห็นแบบไปหมดเลยดู พี่นุ่นออกมาได้หรือเปล่าคะ
แถวนี้นะคะ ก็จะอยู่แถวไหนคะพี่เตย
ตรงนี้อยู่แถวหน้ามอนะคะ ก็จะมองเห็น เขาสามมุก เห็นปะ ซูมได้ไหม
ซูมไปเลยค่ะพี่
ระเบียงก็ใช้สำหรับตากผ้านะคะ แต่ว่าต้องเอาที่ตากผ้ามาเองเนาะ แล้วก็มีก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่า
ต่อไปห้องน้ำต่อเลยค่ะพี่เตย อยู่ห้องน้ำกันเลยทุกคน ห้องน้ำเขาสวยมาก
มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำสวยมากจะบอกเลย อ่ะ เข้ามา อย่างแรกเราก็จะเห็น นี่เอ้า
เอาปิดไฟทำไมอ่ะ
ใคร ใครปิดไฟ
ตายก็ปิดไฟแล้ว
เนี่ยก็จะเป็นกระจกนะคะ สวยมากเนี่ย ดูคนสวยค่ะ ดูคนสวย
ดูคนสวย
แล้วก็มีก๊อกน้ำน่ารักมากทุกคน มีอ่างล้างหน้า แล้วก็ที่วางนะคะ
นี่นี่นี่ทุกคนมันเปิดอย่างนี้ทุกคน ไหนลองลองเปิดดิพี่เตย
อย่างเงี้ยป่ะ อ่า
ไอ้เต้าไอ้เต้าน่ารัก
ดูดิ น่ารักมาก เนี่ย ดู ชักโครก อ่า และที่สำคัญนะคะทุกคนมาดู ที่อาบน้ำ ดูดิ ดูดูดู สวยมาก
มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้อง
อ่า ใช่ใช่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ โอ้ย สวยมาก อยากได้ห้องน้ำแบบนี้จังเลย
ไปไปดูตู้เสื้อผ้ากันนะคะทุกคน นี่นะคะตู้เสื้อผ้าของเขาก็จะแบบเป็นติดกับผนังให้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เรามาเปิดดูข้างในตู้เสื้อผ้ากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ไงทุกคนน่ารักไหม
กว้างมาก ด้านบน
มันจะมีอยู่สองฝั่ง ด้านบนก็จะเก็บพวกเสื้อผ้าอะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้ข้างบนเนาะ เช่นแบบฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พับไว้ข้างบน อือหือ มีเลนชักตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ฝั่งหนึ่งก็น่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่า มาดูกัน เหมือนกันเลยค่ะ สมมติถ้าเราแบบว่าอยู่สองคนต่อห้องอะไรเงี้ย อืม ก็จะแบบแยกกัน เออ ไม่ต้องแย่งกันของฉันอันนี้ของเธออันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบ่งแบ่งฝั่งกันเลย แล้วก็ด้านข้างนี้นะคะ ก็เขาก็จะออกแบบมาแบบว่าให้ประดับโชว์อะไรอย่างงี้ เป็นแบบมุมถ่ายรูปของเราก็ได้อย่างงี้นะคะ ทุกคนแบบสุดยอดนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องคู่แล้วนะคะ ห้องคู่นะคะก็จะมีเตียงคู่สองนะคะ ตัวนี้นะคะจะต่างกันจากห้องเดี่ยวเพราะว่าค่ามัดจำแรกเข้านะคะ เราก็ถ้าอยู่คนเดียวนะคะ เราจะจ่ายแค่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ามัดจำแต่ถ้าเราอยู่สองคนนี้นะคะ เราก็จ่าย ห้าพัน บาทนะคะ ส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟเป็นยังไงบ้างคะพี่เตย
อ๋อ ค่าน้ำก็หน่วยละสามสิบบาทนะคะ ส่วนค่าไฟก็หน่วยละแปดบาทค่ะ
แย่แย่ เอาละค่ะทุกคนก็นี่เลยคือเตียงคู่นะคะ ดูเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีคีย์การ์ดนะคะ แล้วก็มีเอ่อรปภด้วยนะคะทุกคนก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศในห้องให้ดูนะคะ ได้
คนเตียงดีมาก ไม่นุ่มและไม่แข็งเกินไป ดีต่อหลังมากทุกคน
เหมือนในทีวีอะ
ชอบ โอ้ยเดี๋ยวขอลุกก่อนนะ โอ้
โอ้
เห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม
เห็นอะไรอ่ะเตย
เอ้าสุดอะไร สวยขนาดนี้
อ๋อ ช่วงขายของ
ทำไมมันดีดเป็นพิเศษ ทุกคนเสื้อสวยมาก
เสื้อสวยเสื้อสวยจังเลยอ่ะเตยซื้อมาจากร้านไหนหรอ
โอ้ยเก้าเก้าโคเรียค่ะทุกคนไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
อ่า ร้านนี้เลยในไอจีนะคะทุกคนคือสวยมากตัวละร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
จริง
เราใส่มาแพ็คคู่นี่นะคะ ก็ไม่ถึงสามร้อยบาทเองคือแบบเลิศมากเลยนะคะพี่เตย
ใช่ แมทได้กับทุกชุดเลยทุกคนแบบโอ้ยสีสวยมากเนื้อผ้าดีทุกคนเหมาะกับการอุดหนุนอย่างยิ่งชอบมาก
อืม เออ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปตำได้เลยนะคะ บอกว่ามาจาก GrosJiChannel นะคะ ก็อาจจะได้รับส่วนสิทธิพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ใส่มารีวิวให้ทุกคนได้ติดตามชมในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูอีกสองห้องที่เหลือกันเลยค่ะเริ่ม ก็มีทั้งหมดแปดชั้นนะคะทุกคนก็จะมีบริการลิฟต์ด้วยจ้ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องที่เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าเป็นเตียงห้าฟุตนะคะทุกคนนี่เลยก็จะประมาณนี้เลย สวยไหมคะห้องเขาแบบตกแต่งให้เราประมาณนี้เลยนะคะ ที่เราไปเมื่อกี้คือห้องสีแดงใช่ไหมเตย
อ่าใช่ผนังสีแดง
อ่าอันนี้ก็เป็นสีเหลืองค่ะทุกคนสวยมาก เราก็มาเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนได้เลยนะคะ ตอนที่แบบว่ายังไม่เต็มเนาะก็รีบมา